สวัสดีครับ ผมนายธนรัชต์ พลานุสนธิ์ครับ มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 ในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดปราจีนบุรี 10 ต้อง ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ 1. ต้องสร้างความเข้าใจ 2. ต้องสวมหน้ากากอนามัย 3. ต้องเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร 4. ต้องล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ 5. ต้องไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่น 6. ต้องหลีกเลี่ยงอยู่ในที่แออัด 7. ต้องรับประทานอาหารปรุงสุก 8. ถ้ามีไข้ ไอ เจ็บคอ อ่อนเพลีย หายใจเหนื่อยหอบ ให้แจ้งครูทันที 9. ต้องงดเดินทางไปสถานที่เสี่ยง 10. ต้องทำความสะอาดอาคาร สถานที่ ทุกคนทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด 2019 ที่ต้องปฏิบัติตาม เวลาที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยให้พร้อมด้วยนะครับ เพราะเวลาที่เราไปตามสถานที่ต่างๆ ที่มีผู้คนแออัด ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและรักษาระยะห่าง 1-2 เมตรด้วยนะครับ และถ้าเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้หันหน้ามองเห็นหน้ากัน เพื่อสื่อสารจะได้เข้าใจกัน เพื่อความปลอดภัยและป้องกันเชื้อโควิด 2019 นะครับ สำหรับวันนี้ เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ